ขอเพลงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
พูดน่ะ
เพลงอร่อยหาซีฟค่ะ
เอาบ้านท่านสิบอย
เอามาหาเงินเนาะ
อ๋อ
อะดอกกระเจียวเลือกถูกจากน้องบอย 1 บาทจ้า
เอ้า โอ้ย ใจดีใจนอนนำแท้เนาะ
ถือขี้บ่เนาะ
ลำแพนไปไหนลำแพน
ฝนตกลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยทำดอกบัว คิดฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซ้อนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับป่นเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับ ป่น
เอาฟอนแม่ฟอน
หนีไปหมดเป็นแมงกินนู่นอยุใสแล้วเนาะอุ่นหนีไปหมดเป็นแมงกินนู่นอยุใสแล้วเนาะอุ่นหรือแม่คุณมีบุญทรงอยู่มีสู่ผู้รวยย้ำบุญช่วยบ่ยอมอวยอาหาลืมหัวหน้าบ่เสียวเคยเสียวดอกกระเจียวไม่เหลียวหาเจ้าสีแดงสีขาวค่อยเจ้ามาเกี่ยวย้ำฝนเที่ยวกระเจียวทรงยิ้มค่อยเจ้าอยู่นะ ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวบ่เหลียวคืนบ้านเฮาเจ้าลืมแล้วบ่หัวหน้าป่าเคยพักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเก็บฝากอ้ายยามแล ไปท่าแป้งตกแต่งทรงผมเลยบ่กลมมาซองไปท่าแป้งตกแต่งทรงผมเลยบ่กลมมาซองเขาทำมองได้ลองไม่แล้วเริ่มสู่เงาหลังเอาใจตั้งขึ้นต่อรอหายย้ำเดินกายให้หน้าที่เคยเบาซ้อมหาเจ้าว่าเห็นเงาจากหน่อยทีมกระป๋องก้าหน่อยจอดเงาเยยอยู่รอทาง เด่นดังแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้แม่ดอกกระเจียวลืมท้องนาแล้วแล้วหรือไรฝนตกดินย้อยให้คอยน้ำตาลินไหลบ่โหเจ้าอยู่จังใดเฟซไลน์บ่ทักมา แน่ ไปแวอยู่ใส่นอน้องไปแวอยู่ใส่นอน้องไอ้มาคว้างขาน้องคือเก่าบ่ดอกกระเจียวมองได้เที่ยวลัดเจ้าสูงเศร้าอยู่ผู้เดียวเก็บดอกกระเจียวเหลียวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ ชมดู อยู่ใส่ นอ
กุหลาบแดงกุหลาบแดง เขามีหอดนางยักษ์เนี่ย
นางเอกนี่นะนางเอกนี่นะ
โอ้ มาซุปเปอร์แมน
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอคิดถึงเธอละไม่มีวันเลิก สีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไหลอุ่นเมื่อยามคุณหนาว ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามปวดเศร้ามันคงผ่อนคลายว่าจังไหนเสยรวย
ไปวันที่14 กุมภาพันธ์นั่งจำคนชื่อเคยมาถือดอกไม้มาให้กันที่ทวนบ้านของเรานั่งคุยกันเคยความตามฟังที่รักนั่งจำได้ถือว่าลืมแล้วก็สามไปเลิกต่อตอนการยังไง
หัวใจพี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวลันวาเลนไทน์ดวงเจ็ดละห้องพี่สบายดวงเจ็ดละห้องพี่สบายไม่เป็นกระต่ายเราวันนี้ฉันก็ยอมยอมเมื่อได้สิลนละเมื่อได้สิลนละจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะลงลงพื้น ดิน
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง
เสียงไผ
วันไหนจะชังเจ้าจงคืนมา
โซโล่
เสียงคำสันอันไหนใหญ่กว่ากันใหญ่
เฮิดมาก่อนละเฮียนซัดมันก็เฮิดมาก่อนละเฮียนซัดมันก็เห็นหน้าจอส่งเขาจะรอให้คือพอละคนส่งนะนางให้คือพอละคนส่งนะนางเจ้าจะรักมาใช้ส่งกันนะนางน้องให้ส่งเพื่อน อย่ารอสา กุหลาบแดงแทนใจครับ บอกพี่น้องสุขุมสุขคนกันแล้วกันครับผมช่วงแมวล่ามาแล้วต้อนรับสุขุมสุขคนครับ
ขออนุญาตนะครับขอทางให้กับ รถทีมงานเราออกด้วย ขออนุญาตครับผม
ปาโถ
เข้าสู่
เขา ตั้งแต่เรียนหนังสือน้ำกันมาจนหน่อยจนเรียนนี่เจ้าร้องเพลงมวนมาแต่ไหนเนาะ
แมนแล้ว
ปาโถ
เอียงก่อว่าไม่ก็น่ะ
อันสมพ่อข่อยบ่ถิ่มบ่ป่ามันตัว
เอียงของหันแม่ว่าร้องเพลงมวน ผู้ใดบอกหัวปอดมึงอยู่หันเดียว
เอากระฟังกระย่องมันนี่ล่ะอยู่น้ำกันสองคนกระย่องสองคนนี่ล่ะ
อีนั่นมันสิยองไม่ตีมันนั่งผู้หายอยู่
นั่น
โอเค ใกล้แล้วระบบกำลังจะเสร็จเรียบร้อยเอาในช่วงระหว่างที่ ทีมงานเฮาครับผมปรับไฟพี่น้องบาวากันเนาะตามเวลาครับผมเพราะฉะนั้นทีมงานทำงานได้ตามเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยเอาตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับเอา
ใหญ่ใหญ่
ใกล้แล้ว
ไม่ยังอ่ะ
รายการสุดท้ายแล้ว
มาเบิ้งยังพี่
บ้างยัง
นางยักษ์ได้หัน
วิ
แต่งตัวนางยักษ์ได้พี่น้องแต่หนาคือแมงข้ามนี่ล่ะจ้า
โอ้ย
โอ้ยทวงเพิ่นบ่เบิ่งหน้าเจ้าของ
เฮ็ดดีเนาะใหญ่เฮ็ดดีเนาะ
เบื้องหน้าเจ้าของไป
เอากระแย่งกระจกเบิ่งนี่ล่ะจ้า
คิดว่า
คิดว่ากะไข่ตืบอยู่ล่ะจ้า
โอ้ย
บ่แมนบ่แมนอันนี้นั่นตอนแปลงร่างอันนั้นตอนเพิ่นได้แปลงร่าง
เอาอันนี้ตอนแปลงร่างหรือท่านได้แปลง
แปลงร่าง
ก็เรียกว่านั่นตนแปลงร่างถ้านั่นตนแปลงร่างฉันบ่แปลงเด้อจ้าถ้าเป็นจังสัน
โอ
เอา ก้ล้าว่าเพิ่นเนาะ
งามอยู่ล่ะเอื้อยหยอกซื่อๆเด้อจ้า
FC ตัวจริงครับที่ถึงไหนถึงกันเวทีไหนไม่มีพี่คนนี้ไม่ใช่สาวน้อย ดีใจหลายมาย่ำได้เห็นกันย่ำนั่นเนาะพี่เนาะเอาได้ซื้อบัตรบอกก่อมือนี่ ฟรีเนาะ เนี่ยใครที่แต่งผีเสื้อสมุทรมานี่เขาฟรีชมฟรี
เอ้า
แมนบ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้อง
ไม่เห็นสโลแกนพิเศษเอาผู้พี่น้องกล้าแต่งมาบ่
คันแจ้งผีเสื้อสมุทรนี่บัตรฟรีติ
บัตรฟรี
แมน
เอาอีเมียจะโง่ขึ้นไปแต่งซะไป บัตร190เขาฟรีผุนเด้
เจ้าต้องคิดดีๆเด้
เป็นยังไงล่ะพอ
เพื่อจะไปลงทุนซื้อชุดซื้อหยังสิหมดหลายประมาณเท่าไหร่
รูปติแม่ เออ แพงก็คาบัตรพอนะ
ชุดแล้วนี่แพงกว่าคำบัตรอีก
คอยก็คืออยากแต่งอยู่ตัว
แต่งเป็นอย่างล่ะ
แพง
แต่งแล้วได้ผีเสียสมุทรน่ะ
แพง
แต่มันบอกคือผีเสียสมุทร
มันคือหยัง
คืออย่าง
คือผีนี่ตัว มีผีซื้อบ่มีสมุทร
มึงอ่ะ บ่หาแต่แต่งก็คือบ่แห้งแล้ว
รอกระเป๋าเด้อ ขันย่ำออกงานเจ้าภาพนี่พยายามหนีหลีกมองอยู่อย่าไปใกล้ถาดเด็ดขาด
จ้า เป็นหยังจ้า
โอ้ยตั้งแต่มึงมาอยู่ใกล้ถาดกูก็ว่างเว้งอยู่
อย่าว่าจังสั้นค่ะดูกับวางเรียกหนาเจะของคือกันจ้า
คนอย่างมันคือขี่ข้างอกขี่หามึง
เอา เดี๋ยวส่งไปไงกับลูกสาวข่อยก่อน
จ้า
ลูกสาวหล่ามา
น้องโซเฟีย
ขอทุ่งลุยไล่จังหวัดหนึ่งกันนะจังหวะมันๆในพี่น้องในมวลกัน